หมม่วนเฮ้ ฮ่าฮ่าอะไรหัวเราะอะไร คอลาย ไม่ค่อยลายอะค่ะ ออกเกาะเกิดมาชิ้นแรกคิกซี่ก็ฆ่ามวยไหม ทำไมจะฆ่าไม่ได้ เดี๋ยวไปตอบนะคะ ลายเหรอ ตรงนี้น่าจะ เอ้ย ไม่มีว่ะ เอ้ย ไม่มีลาย มีแต่ขน มีแต่รอยสุกใสนิดหน่อยอะ อุ้ยเห็นด้วย อันนั้นลายเยอะไป ไม่ลาย ไม่มีลาย เพราะว่าฉันไม่เคยอ้วน การแผ่น <laughs> แรงมาก วอจีวอจีเลยทักได้เลยค่ะ ผมลงมา ผมลงมา สวัสดีจ้า อ๋อ คุณ เอ่อ พี่ พี่จ๋า ถ้าเล่นมวยกับโอเมนคลิกซี่ก็ ตัว พอ คืออย่างเป่าเป้าเงินคืออย่าง พี่จ๋า ถ้าเรียกอย่างนี้มันก็ซ้ำคนอื่นเยอะอะดิ ไม่ซ้ำ มีเจคนอื่นเขาก็ต้องเรียกอย่างนี้ คนอื่นเรียกอีผัว <laughs> ก็ก็ชื่อเดียวกันลูกหมาป้าใช่ค่ะ เรียกไว้คุณไม่มีโอกาสได้เรียกแล้ว ทำไมจะไม่มีเดี๋ยวฉันยี่สิบเจ็ดฉันจะไปแต่งงานแล้ว ยี่สิบเจ็ดขวบเลยฉันยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดฉันจะ <laughs> พอแล้วทำไงอ่ะบรรทัด ถ้าภาษาไทยนะคะ เรียกพี่ผัว ทำไมอะ แม่ไม่ <laughs> ไม่ไหวเลยวะ อ๋อเอ้ยไม่ได้พี่คุณก็ไม่ได้อะไรดีวะ อะไรดีวะ ไปตอนไหนอีกสิบเก้านาทีค่ะมันดู นิดนม เอ่อ คุณ คุณพี่จ๋านั่นแหละดีแล้ว อยากอยากแบบไม่อยากเหมือนคนอื่นไง ไม่เอา คุณพี่โอเคไหมจบเลย บายค่ะ เรียกยากไปละ <laughs> มันตังหงิกตังหงิกยังไงไม่รู้อะ <laughs> บายไปด้วยไม่ได้จะไปแล้วเดี๋ยวอีกสิบแปดนาทีเองอยู่กัน ใช่ครับ ตลกไอ้อันนี้มากเลยเวลาเขาเล่นคอนเทนต์ในตอกตอก